ท่านผู้เกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ทุกคนนะคะก็เข้าสู่ช่วงแห่งการฉลองความสำเร็จในชีวิตรับราชการและความทรงจำที่ดีนะคะที่พวกเรามาร่วมกันแสดงมุทิตาจิตแด่ข้าราชการตำรวจสภ.เมืองสุพรรณบุรีทั้งห้าท่านในงานเกษียณอายุราชการในวันนี้ค่ะ
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับคุณหนึ่งฮะบนจากบนเวทีนะครับบรรยากาศในงานของเราในวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ค่ะบรรยากาศในวันนี้นะคะก็อบอุ่นมีความสุขนะคะที่ทุกคนได้มาร่วมกันในค่ำคืนแห่งความทรงจำในวันนี้ค่ะเห็นไหมคะบรรยากาศตั้งแต่ทางเข้ามาเลย
ครับ
แล้วก็หลายคนนะคะก็มีแต่รอยยิ้มมีแต่ความอบอุ่นในวันนี้ค่ะ
ฮะก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าสู่พิธีการในช่วงต่อไปนะครับที่เรามีงานในวันนี้นะครับก็เพื่อเป็นการแสดงความยินดีกับความสำเร็จในชีวิตรับราชการของข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองสุพรรณบุรีทั้งห้าท่านนะครับที่เกษียณอายุราชการและเข้าร่วมโครงการปรับเปลี่ยนกำลังพลในปีนี้ครับ
ค่ะและก่อนที่เราจะได้พบกับบุคคลทั้งห้าท่านของงานในวันนี้นะคะเราจะขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะได้ชม VTR Presentation นะคะว่าบุคคลสำคัญทั้งห้าท่านในค่ำคืนนี้นะคะมีใครบ้างค่ะ
ครับถ้าอย่างนั้นนะครับผมขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับร่วมกันรับชม VTR เพื่อทราบประวัติโดยย่อของผู้เกษียณอายุราชการและเข้าร่วมโครงการปรับเปลี่ยนกำลังพลทั้งห้าท่านครับขอเชิญรับชมครับ
เชิญรับชมค่ะ
คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนาชาติไทยให้ยืนยง เกียรติดำลงก้องปรากฏมิวางวาย ระยะทางจักเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า การเวลาบอกคุณค่าของคนได้ ผ่านร้อนเย็นอุปสรรคมามากมาย ความดีงามที่สร้างไว้มิมีเลือน ขออัญเชิญพระไตรรัตน์มาปกป้อง จงคุ้มครองให้มีสุขหาใครเหมือน เกียรติภูมิใจจะปรากฏเป็นหลักเลือน คอยย้ำเตือนตราตรึงตราบนิรันดร์ ขอยกย่องและเชิดชูเกียรติแด่ข้าราชการตำรวจผู้ปฏิบัติคุณงามความดี ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ตลอดเส้นทางการรับราชการตำรวจ และได้บรรลุจุดมุ่งหมายครบวาระแห่งเกียรติยศ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังต่อไปนี้ ร้อยตำรวจเอกสุชาติจันทร์สุวรรณ รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองสุพรรณบุรี ร้อยตำรวจเอกธนูเรืองเดช รองสารวัตรสายงานปฏิบัติการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองสุพรรณบุรี ร้อยตำรวจเอกพยุงมีทองคำ รองสารวัตรสายงานปฏิบัติการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองสุพรรณบุรี ร้อยตำรวจเอกสุเมธสุขศรัทธา รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองสุพรรณบุรี ร้อยตำรวจเอกหญิงณภัสพรม่วงแจ่ม รองสารวัตรกลุ่มงานอำนวยการและสนับสนุนสถานีตำรวจภูธรเมืองสุพรรณบุรี จากกันใช่จากไกล ยังห่วงใยเสมอมิลืมเลือน จากใจพวกเรา ข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองสุพรรณบุรี
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำ แม้อยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี วันตาย จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้ายไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลีโลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี วันตาย คนดีไม่มี วันตาย จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี วันตาย
ครับผมขอขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือด้วยนะครับสำหรับพี่ๆทั้งห้าท่านนะฮะ ก็เราจะเห็นได้ว่าทั้งห้าท่านนะครับเป็นผู้ที่มีความรู้มีประสบการณ์การทำงานและมีความวิริยะอุตสาหะในการทำงานอย่างจริงจังเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ หลังจากที่เราได้ชม VTR Presentation แล้ว เราก็จะเห็นการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะว่าทั้งเหนื่อย แล้วก็ต้องดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนด้วยค่ะ
ครับแต่พี่ๆทั้งห้าท่านนะครับก็ถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จในชีวิตรับราชการในวันนี้แล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่หมดแค่นี้ค่ะ
ฮะยังไงครับ
ยังมีอะไรอีกคะ
ก็ทั้งห้าท่านนะครับก็ได้ฝากความในใจถึงน้องๆนะครับโดยเป็นฝากความในใจผ่านวิดีทัศน์นะครับที่เดี๋ยวเราจะได้รับกันชมหลังจากนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยนะครับ
เชิญชมค่ะ
ร้อยตำรวจเอกสุชาติจันทร์สุวรรณรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองสุพรรณบุรีนักเรียนพลรุ่นที่สี่สิบ โรงเรียนตำรวจภูธรเจ็ดของร้อยที่สามครับไปสอบนายตำรวจ ได้ครับแล้วก็ไปจุครั้งแรกที่สถานีตำรวจภูธรสามชุกตำแหน่ง รองสวกครับเสียนะผมก็คิดว่าก็จะพักผ่อนแล้วก็พาครอบครัวไปไปเที่ยวครับข้าราชการตำรวจที่ดีประสบผลสำเร็จนะครับเราก็ต้องปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาที่ได้รับมอบหมายคือทำให้ดีที่สุดรู้หน้าที่ แล้วก็มีความรับผิดชอบครับ
เรียนตำรวจนครบาลรุ่น ห้าสิบสาม วันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม มาอยู่นครสุพรรณบ้านเกิด ปีไหนจำไม่ได้ละ ทุกวันก็อยู่บ้านเกิดแล้วนะ ตำรวจนครบาลเนี่ยแต่ใช้วุฒิมสามไปสอบการตำรวจก็คิดว่ามันก็ดีอะรับราชการตำรวจนะสมัยนั้นอะมันลำบากมันไม่เหมือนสมัยนี้มันไม่คือลำบากคนละอย่างกันอะ เราต้องทำงานด้วยฝีมือจริงๆกันมันไม่มีเทคโนโลยีมีก็บอกน้องๆมาให้ขยันทำงานเชื่อฟังผู้บังคับบัญชา นะมีความเคารพระหว่างผู้ใต้บังคับบัญชา นะกับความเป็นลูกน้อง และ การในการเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องเราต้องเคารพซึ่งกันและกันก็อยู่บ้านงานบ้านมีเยอะทำนาทำสวนทำไร่ไป ครับ
ร้อยตำรวจเอกพยุงมีทองคำปีสองสามโรงเรียนตำรวจภูธรเจ็ดนครปฐมสองร้อยที่ห้าย้ายมาสุพรรณเมื่อปี เมื่อเมษาสองห้าสามสี่ก็เป็นอาชีพที่ดีอาชีพหนึ่ง พ่อแม่เจ็บป่วยเราสามารถเบิกได้ลูกเมียสามารถเบิกค่ารักษาและก็ค่าเล่าเรียนได้เป็นอาชีพที่มั่นคงอาชีพหนึ่งปรึกษาแฟนว่าจะไปทำสวนไปทำสวนแล้วก็พอดีมันขุดบ่อเลี้ยงปลาไว้บ่อตอนนี้ก็ยังเลี้ยงอยู่ก็ว่าจะไปปรับปรุงทำสวนเพราะ ปีที่แล้วน้ำท่วมเสียหายหมดก็ว่าจะไป เริ่มปรับปรุงกันใหม่หลังเกษียณ รู้สึกว่าทำงานก็มีความสุขก็ดีแล้วก็ตำรวจเมืองเราก็ไม่แบ่งพรรคแบ่งฝ่ายแบ่งพวกสามารถทำงานร่วมกันได้ดีท่านนั้นก็ต้องขอบคุณผู้บังคับบัญชาและน้องตำรวจที่ให้ความร่วมมือในการทำงานด้วยกัน ได้ดีตลอดมา ไม่เคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน
ร้อยตำรวจหญิงณภัทรพรม่วงแจ่มผู้ช่วยพยาบาลรุ่นที่ ยี่สิบสี่พยาบาลตำรวจปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก และได้ย้ายมาที่สภ.เมืองสุพรรณบุรีนี้ เมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึงปัจจุบันนี้ก็อาชีพตำรวจนี้เป็นอาชีพที่มีความภูมิใจที่ภูมิใจและรักมากๆ ที่อยู่สภ.เมืองนี้ก็มีความภูมิใจดีใจที่ได้รับความร่วมมือจากน้องๆเป็นอย่างดีต่อไปนี้ก็คือจะจะฝากรุ่นพี่รุ่นน้องต่อไปในอนาคตขอให้มีความรักกัน และดำรงไว้ซึ่งระบบรุ่นพี่รุ่นน้องความเคารพซึ่งกันและกันถ้าเกษียณไปแล้วนี่ก็จะใช้ชีวิตให้มีความสุขก็รักษาสุขภาพของตัวเองให้แข็งแรงขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
เอกสุเมธสุขศรัทธารองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองสุพรรณบุรีครับ จบ นักเรียนพลตำรวจรุ่นที่สามสิบเก้าฮะของโรงเรียนภูธรภาคเจ็ด รับราชการปีสองห้า สามหนึ่ง ครับต่อมาก็ได้สอบ นายตำรวจชั้นสัญญาบัตรตำแหน่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองสุพรรณบุรีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รับราชการมาตั้งแต่นั้นจนถึงปัจจุบันครับ มีความมั่นคงแล้วก็มีเกียรติช่วยเหลือประชาชนจึงได้เลือกอาชีพนี้ภูมิใจในอาชีพนี้ก็เนื่องจากเป็นอาชีพที่ได้ช่วยเหลือประชาชนหากเราได้ช่วยเหลือประชาชนให้พ้นความเดือดร้อนแล้วก็จะเป็นความภูมิใจระดับหนึ่งอาชีพนี้จึงความภูมิใจในอาชีพนี้ครับจะฝากถึงรุ่นน้องก็คือนี้โซเชียลมันต้องระมัดระวังอาจจะออกสถานที่ก็ต้อง save ตัวเองนะฮะแต่ที่ถ้าสัตว์สุจริตแล้วก็เป็นเกราะคุ้มครองเราได้จนถึงวันเกษียณครับหลังจากเรารีเกษียณไปแล้วก็จะดูแลครอบครัวฮะหรือไม่ก็ประกอบอาชีพการเกษตรงานอดิเรกต่อไปครับ